พี่เดชเป็นเกษตรกรเจ้าของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน ทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข และรถเกี่ยวนวดข้าวคันนี้ก็เป็นเครื่องมือหากินคู่ใจ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องดูแลบำรุงรักษา พี่เดชก็ใส่ใจที่จะใช้อะไหล่แท้คูโบต้า แล้วรู้ไหมว่ากว่าจะมาเป็นอะไหล่แท้แต่ละชิ้น สยามคูโบต้าให้ความสำคัญและใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อให้มั่นใจว่าอะไหล่ทุกชิ้นได้มาตรฐานก่อนส่งถึงมือลูกค้า อะไหล่ทุกชิ้นจากโรงงานสยามคูโบต้า เราใส่ใจในการคัดเลือกชิ้นส่วนที่มีมาตรฐาน มีแหล่งผลิตที่มีคุณภาพ ที่ได้รับมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น อย่างลูกกลิ้งตีนตะขาบที่พี่เดชไว้วางใจ เราใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต ลูกกลิ้งที่หล่อขึ้นรูปเรียบร้อย จะถูกนำมาชุบแข็งด้วยวิธีการให้ความร้อนจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อให้ชิ้นส่วนมีความแข็งแรงทนทานมากเป็นพิเศษ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการอบเพื่อเสริมความแข็งที่ผิวของชิ้นส่วนอีกครั้ง เพื่อไม่ให้แตกหักง่าย โดยมีการตรวจสอบคุณภาพรอบที่หนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าชิ้นงานมีความแข็งแรง ทนทาน และได้ชิ้นงานที่มีคุณภาพเท่านั้น เราใส่ใจการประกอบชิ้นส่วนตามมาตรฐานคูโบต้าจากประเทศญี่ปุ่น ด้วย หก ขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนชุดลูกกลิ้งตีนตะขาบ มีการตรวจสอบรอบที่สองด้วยระบบ interlock ที่มีกล้องตรวจจับแบบ เอ ไอ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของการประกอบ ทำให้มั่นใจว่าแม้เป็นชิ้นส่วนขนาดเล็กก็จะสามารถประกอบได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ เราใส่ใจเพื่อป้องกันการเกิดสนิมบนชิ้นงานด้วยการพ่นสี และอบไล่ความชื้นของชิ้นส่วนด้วยระบบการทำงานแบบอัตโนมัติ เราใส่ใจในการตรวจสอบคุณภาพเป็นรอบที่สามเพื่อให้ชิ้นงานทุกชิ้นตรงตามมาตรฐานก่อนส่งมอบชิ้นงาน เมื่อรับอะไหล่จากโรงงาน เรามีกระบวนการตรวจสอบอีกครั้งเป็นรอบที่สี่เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพทุกชิ้น เราใส่ใจในการบรรจุ ด้วยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานเหมาะสมกับแต่ละชิ้นส่วน เราใส่ใจในความถูกต้องของอะไหล่จัดเก็บและเตรียมอะไหล่ด้วยหุ่นยนต์ลำเลียงสินค้าอัตโนมัติ ควบคุมการหยิบตามวันที่ในการผลิตจึงมั่นใจในการจัดเตรียมอะไหล่ให้ตรงตามคำสั่งซื้อด้วยการสแกนบาร์โค้ดสินค้าทีละกล่อง และมีสายพานลำเลียงอัตโนมัติในการคัดแยกเส้นทางการจัดส่งให้ตรงตามเป้าหมายปลายทางที่ถูกต้อง เราใส่ใจคุณภาพในการจัดส่งและให้ความสำคัญกับความรวดเร็วของการส่งมอบอะไหล่ โดยเพิ่มศูนย์กระจายอะไหล่ภูมิภาคสยามคูโบต้านครราชสีมาเพื่อความรวดเร็วในการจัดส่ง และผู้แทนจำหน่ายตรวจสอบอะไหล่รับส่งมอบอีกครั้งเพื่อความครบถ้วนและอะไหล่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุด ทุกความใส่ใจเพื่อคุณภาพอะไหล่ส่งถึงมือลูกค้าเพื่อให้งานเดินหน้าและชีวิตก้าวไปอย่างไม่สะดุด อะไหล่แท้คูโบต้าความใส่ใจที่อะไรก็แทนไม่ได้